And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับเราค้างกันอยู่ที่ซีซั่นสองร้อยสิบแปดนะครับฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับแชมป์จะตกเป็นของใครสำหรับซีซั่นนี้นะครับระหว่างบอลสองบอลนะครับบอลโจวี่พบกับบอลเล่ครับผมมาบอลไหนจะแน่กว่ากันครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมบอล Jovy ยี่สิบสี่ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเลเล่จังมาจาก เอส เอ็ม ที ครับผม ไว้เจอกันครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับคุณบอลเนี่ยบอลไหนนะบอลโจวี่นะครับผมมีประสบการณ์ตั้งแต่ภาค PES สองพันยี่สิบ ลงแข่งมาถึง หกสิบห้า ครั้งได้แชมป์ไปแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับส่วนฝั่งของคุณบอลเล่นะครับผมนี่เป็นการลงแข่งครั้งที่ห้านะครับแล้วก็การเข้าชิงชนะเลิศครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับเรามาดู line up นะครับฝั่งของคุณบอลโจวี่นะครับผม สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter นะครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์เป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์ยินคู่กับลูน่า วาลาโคครับแบ็กซ้ายอเล็กซานโดรคอสตาคุสตาแบ็กขวาคิเลนทิเปียกับกลางรับปาติกเวล่ากลางรุกด้านซ้ายนะครับชุดเบลลิงแฮมด้านขวา ซี เอ็ม เอฟ นะครับเฟงกี้ดิยองสามประสานหน้านะครับลุดกุลิตตั้งเป็น เอส เอส ยืนตรงกลางขนาบข้างด้วยคาวไฮเอ้ยไม่ใช่ดิคิเลนเอ็มบัปเป้กับซามูเอลเอโต้นะครับส่วนฝั่งของคุณบอลเล่นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter นะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์เปาโลมารินีกับลิยองตูลามครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฟิลิปลามครับมิดฟิลด์ตัวรับเดนิสตากาเลียครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนนะฮะลาเฟเอลเลอาบิ๊กไทม์ครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมจะตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมสามประสานหน้านะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ตั้งหน้าต่ำแต่ยืนสูงที่สุดนะครับขนาบข้างด้วยซามูเอลเอโต้กับคาวไฮอรุมินิเก้เฮ้เฮ้นะฮะนี่เป็นซีซั่นของการใช้แผนหน้า สาม โดยมี False Nine ตัวหลอกตั้ง เอส เอส นะครับผมตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเราเห็นกันมา สอง คู่ในซีซั่นฟรีสไตล์แล้วนะครับแล้วก็มีทีท่าว่าได้รับความนิยมมากสำหรับแผนการเล่นแท็กติกแบบนี้นะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับคุณบอลโจวี่เคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อแดงโมเดลของเอซีมิลานครับส่วนฝั่งของคุณบอลเล่นะครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดน้ำเงินชุดฟ้านะครับโมเดลของสโมสรบาบิสอากิตะนะครับทีมใน J League Division สองนะครับผมอ้าวฝั่งของคุณบอลเล่สวนมาหลอกนี้ยังดีที่มีลูดิเกอร์ครับยังเก็บตกได้ครับเอโต้ให้ที่คาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสคอสเข้าไปแล้วโอ้ยเต็มเต็มเป้าของ เราโคครับใช้เป้าสกัดลูกนี้ก็บอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของแมตช์นี้ครับใช้เป็นลาเฟลเลอาบิ๊กไทม์นะครับเป็นตัวเปิด เลอาปั่นโค้งเข้าไปโฉบมาเอโต้แต่ว่าวิธีนี้มุมนี้เนี่ยมงยากนะครับก็เข้ามือของปีเตอร์เช็คไป คุณบอลจะสวนกลับมาข้างหน้าปั๊มไปปั๊มมาแต่กลายเป็นบอลของคุณบอลเล่ครับ เดี๋ยวผมจะพูดสลับกันเนี่ยบอลเล่บอลไหนกันแน่สลับครับเข้าทางเอโต้เอโต้โยกแล้วโยกแล้วเอโต้ปั่นลูกนี่โอ้ยไม่ได้ปั่นเลยยิงแบบมาเน้นๆนะครับไม่ได้ออกปั่นแต่แบบยิงเข้าข้อดีเหลือเกินครับดูฮะ จี้ใส่อลาโคครับแล้วยิงแบบเหมือนจะปั่นแต่ไม่ปั่นนะฮะยิงรุนแรงมากครับ ได้ลุ้นได้ทักทายไปหนึ่งสองครั้งแล้วนะครับฝั่งของคุณบอลเล่ครับนี่เข้าชิงครั้งแรกคุณบอลนี่เข้าชิงมานี่เป็นครั้งที่สามนะครับได้แชมป์มาหนึ่งครั้งได้รองแชมป์มาหนึ่งครั้งนะ นี่จะได้แชมป์สมัยที่สองหรือเปล่านะครับลาเฟลเลอาแทงมาช่องนี้ครับเอโต้สวยเอโต้จับยาวไปนิดนึงครับอาราโคมาแก้ตัวได้จังหวะนี้แล้วก็หวดยาวๆข้างหน้าก็มีเอโต้เหมือนกันครับ บอลเป็นของคุณบอลเล่ หวดไปข้างหน้าลูมินิเก้มงเช็ดไปเอ็มบัปเป้โดนพิงอยู่ครับแล้วไอเอโต้ โอ้โหไม่ยิงครับบอลปิ้นไปยิงไม่ทันเปิดเลียดเข้ามาพักแล้วยิงขวาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เสียจนได้ซามูเอลเอโต้ครับ นึกว่าจะเคลียร์ขาดแล้วนะครับแต่บอลมันไม่ไปไหน รู้สึกว่าจะมีฟิลิปลามนะฮะเติมเข้ามาแล้วยัดมาแล้วเป็นเอ็มบัปเป้นะครับผมตอกลูกหลังมาให้กับซามูเอลเอโต้นะครับยิงเล่นทางหมดสิทธิ์สำหรับปีเตอร์เช็ค โอ้โหหมดจดครับ แต่ก็เกือบจะได้มา สองสาม ครั้งแล้วนะครับจากจังหวะก่อนหน้านี้ดูอีกทีนึงครับ ฟิลิปลามเติมขึ้นมาครับเปิดจังหวะเดียวแล้วเอ็มบัปเป้ตอกส้นมานะครับ ตัวประกบก็มีนะตัวใกล้ๆก็มีเอโต้นะครับแต่ว่ามันบล็อกไม่ทันนะยิงจังหวะเดียวครับ ดูว่าลามยัดไปแล้วบัปเป้ดีดลูกนี้เอโต้ยิงตรงจุดโทษแหมเกือบจะจุดโทษเป๊ะเลยนะฮะ ไม่ไปไม่ต้อง double touch จับนะครับยิงทันทีเลยนะครับเอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากซามูเอลเอโต้โอ้โหเท่จริงเชียวเอ้ยไม่ใช่นะมันของกักโป จังหวะเคลียร์ทำอะไรไม่ได้ฮะจะใช้สูตรในภาค PES นี่บางบางอย่างก็ใช้ได้บางอย่างก็ใช้ไม่ได้นะครับ โรเบโตคาร์ลอส เปิดข้ามฟากไปหานู้นเลยฟิลิปลามครับแม่นซะด้วยให้มาที่เบลลิงแฮม ตบเข้าในครับลูมินิเก้เบลลิงแฮมอีกทีหนึ่งลามเติมมาแล้วไม่ให้โอ้โหเบลลิงแฮมฝั่งนี้โดนฝั่งนั้นดักแล้วยังไงดีเลยครับ เอ็มบัปเป้หรอจังหวะนิดนึงฮะจะไปต่อก็ยึกยักนิดนึงนะครับผมกุลิตเบิ้ล one two สวยครับบัปเป้บัปเป้หยอดติ๋มมาแล้วแอโต้ขอกลูกนี้กดไม่ลง เจาะเข้าในไม่ได้พยายามที่จะเล่นตักไอติมนะฮะ ตักเน้นๆแต่ว่าอ้าวไม่ไม่ฉลับด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้ลูกเตะมุม กลายเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูไปครับ โรเบโตคาร์ลอสพาบอลขึ้นมาแต่จ่ายไม่ดีครับวีล่าดักได้ให้เอโต้ฝั่งนี้ครับคุณบอลโจวิไปแล้วเอโต้ข้างในมีกุลิต กุลิตประคองอยู่ หน้ากรอบเขตโทษมีเดยองบันเข้าไปกูลิตให้เบลลิงแฮมบันอีกทีนึงไม่ถึงบัปเป้มาไอเดียบันเจิดครับแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายจังหวะสุดท้ายยังทำไม่ได้ฟิลิปลามครับ รับเมื่อกี้นี่ลุกทันทีนะฮะ เปลี่ยนแกนมาฮะดึงกองหลังให้กระจัดกระจายแล้วก็ปั่นก้อยมาสวยๆที่โรเบโตคาร์ลอสยัดไปที่เลอาย้อนมาที่เบลลิงแฮมรอจังหวะหาช่องอยู่ครับเลอาเลอาจะโยกเข้าในเวลาต้องลงมาช่วย มีการบังคับกองกลางลงมาช่วยไล่บอลด้วยนะครับเอาแฮนด์บอลจานไม่มีแฮนด์บอลครับเกมนี้เล่นกันไปมาดินี่เบิร์นไปครับเลอาให้คาร์ลอสเติมขึ้นมาช่องนี้ให้เอโต้วิ่งอูยังวิ่งแซงได้โอ้โห โคตรเร็วว่ายังได้บุกต่อครับซากาเลียบอลไปลูมินิแก้จับจังหวะแรกไม่ดีฮะเคลียร์ออกมาข้างหน้าตัวห้อยก็เก็บบอลไม่อยู่นะครับฝั่งกองหน้าของคุณบอลโจวี่ บุกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคูบาเล่เราโคดักได้เอาละครับ ดักได้แล้วก็ต้องเปิดเกมรุกต่อไปให้ได้ตรงพื้นที่สุดท้ายได้จบด้วยได้ลุ้นด้วยเอาแล้วเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมมากันสามคนแต่เสื้อน้ำเงินอยู่ตรงนั้นสี่คนห้าคนดักได้ครับแล้วเปลี่ยนแกนมาซ้ายเลยครับคุณบอลเล่แม่จ่ายบอลได้ดีเหลือเกินแต่ว่าจ่ายบอลครึ่งหน้าโดนดักครับเดยองเดยองพามาเองแล้วไหลมาตรงพื้นที่ว่างครับเอโต้เปิดไกลๆไปแล้วอุ้ยมันไกลมันมงยากเอาแล้วคุณบอลเล่ต้องระวังจังหวะสวนด้วยนะครับมาแล้วจ้าเอโต้จ๋าไปแล้วนะจ๊ะไม่รอนะจ๊ะโอ้โหแต่เหลี่ยมนี้ยังเปิดได้อีกโอ้โห โอ้นึกว่าจะเอาลงแล้วนะครับเราโคแต่กดเอโต้ไม่ลงจริงๆนะนาทีนี้เร็วจี๊ดเลยครับ จังหวะสับขาดูครับ ขนาดเหลี่ยมเหมือนจะกดลงแล้วนะครับเราโคนี่ดึงดึงเหนียวๆแล้วแต่เอาไม่ลงครับอุตส่าห์เปิดมาให้เอ็มบัปเป้ได้ชาร์จลูกนี้เข้าประตูไปสองประตูต่อศูนย์ครับ จับไม่อยู่จริงๆครับเอโต้ดูครับ ขนาดทุ่มสุดตัวนะครับเราโค ไม่ไหวจะเคลียร์ แม่ตัวที่จี๊ดอย่างนี้จริงๆต้องอยากลองเอาพวกไอ้คันนาวาโลอะไรมาไล่จับเนาะคันนาวาโลสอง boost นะครับตอนนี้ก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับเราโค โฟกัส big time เก่าๆนะฮะว่าเป็นตัว bug กันนะครับแล้วยังไงล่ะครับ จะเติมขึ้นมาจะเอาคืนให้ได้ทันควันไม่ได้นะครับต้องระวังจังหวะสวนด้วยนะครับคุณบอลเล่ออกขวาแล้วครับเบลลิงแฮมเล่นนิ่งจริงครับนี่เข้าชิงครั้งแรกนะครับ เหมือนกับได้แชมป์มาหลายสมัยซะเหลือเกินนะ ต่อบอลด้วยความนิ่งครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเบิ้ลมาเรื่อยๆถ่ายตัวมาเรื่อยๆ
Two added minutes has been indicated.
หาเคาะหาพื้นที่เคาะให้หลวมเคาะให้หลวมแบบ เกือบจะได้ยิงแล้วครับเอโต้ทดสองนาทีครับตอนนี้เป็นโอกาสของคุณบอลโจวี่ครับได้สวนมาจะตีไข่แตกก่อนจบครึ่งแรกไม่ได้แล้วอาจารย์เปาจบไปเลยครับสี่สิบห้านาทีแรกนะครับก็เกมเป็นของคุณบอลเล่มากกว่านะครับหกสิบต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาสยิงไปถึงห้าครั้ง เข้ากรอบไปสามได้มาสองนะครับเรียกได้ว่าสี่สิบห้านาที แรกครึ่งแรกนี่คือ
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
กดคุณ บอลโจวี่ได้ อยู่หมัดเลยนะครับ ปิดเกมรุกไม่ให้มีโอกาสได้ สักครั้งเดียวเลยนะครับส่วนเกมรุกของตัวเองเนี่ยประสิทธิภาพได้มาสองประตูแล้วครับซึ่งเป็นสองประตูที่ใจชื้นนะครับ นะถ้าห่างลูกเดียวนี่ก็ยังมีเสียวๆนะถ้าห่างสองลูกนี่ เล่นด้วยความมั่นใจสบายใจมากขึ้นนะฮะ เอาละครับอีกสี่สิบห้านาทีครับ รักษาสกอร์หรือว่ารักษาความได้เปรียบไว้ได้นะครับ คุณบอลเล่ก็จะเป็นแชมป์ใหม่ใน บี ซี แอล ของเรานะครับ ซีซั่นนี้ไม่ใช่ซีซั่น
Substitution for Milan,
Newbie Freestyle ด้วยนะครับ
number five,
มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันด้วยนะครับมีคุณจอมลงเข้าแข่งขันแต่ก็
Frenkie de Jong.
ตกรอบน็อก
Coming on to replace him is
เอาท์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
number twenty,
มีแชมป์หลายคนอย่างคุณเบฟก็ตกรอบไปแล้วนะครับ
Neymar.
บางคนบ่น ว่ามีแต่หน้าเดิมๆหน้าเดิมๆนี่ฮะผู้แข่งขันหน้าใหม่แสดงให้เห็นว่าก็มีฝีไม้ลายมือเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าบางคนอาจจะชินกับคนนู้นได้แชมป์คนนี้ได้แชมป์นะครับต้องต้องดูเยอะๆครับ
Substitutions taking place.
เนาะ เปิดไปครับ เกมครึ่งหลังเริ่มต้นมาพยายามประคองเกมรุกอยู่ไม่ให้เร่งเร็วจังหวะเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลังลอยแล้วงานมาเลยนะครับนำสองลูกก็ดีแล้วอ่าจังหวะนี้คุณบอลโจวี่เปิดมาไม่ได้ครับ ขี่ออกไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยบอลตกตรงนี้เลยเอาถึงบอลก่อนแต่จ่ายไม่ดีเนมาดักได้นี่มาเนมาลงมาเป็นตัวสำรองด้วยนะครับคูลิตเบิ้ลแล้วคืนเนมาเนมาร่าง big time ล่าสุดใช่ไหม บอลแบบนี้ก็เสร็จเวลาเลยครับเนมาตั้งไปคูลิตให้ต่อที่เอโตโอ้โหทางขวาเติมมาแล้วเบลลิงแฮมแบ็กเติมมาแล้วครับทิปเปียเอสไหมไม่เอสครับแล้วอาจารย์เอ๋ย เพื่อนอุตส่าห์ต่อมาอย่างสวยนะทิปเปียจ่ายแรง ออกหลังไปเลยครับทิปเปีย showtime นะครับ เปลี่ยนตัวเพิ่มแล้วครับตอนนี้มีทีเด็ดอะไรต้องใส่มาให้หมดเลยฮะ บิสเคลงบิสเคเลอร์อ่าซาลงซาร่าลงมาครับ วีนิซิชูเนียฮะ แต่แผนการเล่นก็ยังใช้แผนเดิมนะครับ คุณวอลเล่ก็เหมือนกันนะครับยังใช้แผนเดิมแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีตัวสดๆลงมาแทนตัวที่เล่นไม่ออกนะครับ
Substitution for Milan, number seven,
เวลาที่เหลืออยู่นะครับประมาณสามสิบห้านาทีฮะ
Mbappe. Number nine,
กับการห่างสองลูกเอ็มบัปเป้ถูกถอดออกไป
Eto'o. Coming on the field,
วินิจูเนียลงมาครับแล้วก็เอโต้ถูกถอดออกไปส่งซาร่าลงมานะฝั่งของคุณบอล
number twenty-three, Vinicius Junior
เอต่อฝั่งของของคุณบอลโจวี่นะครับแต่
Number six,
คุณบอลเล่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะกราฟิกยังไม่ได้ขึ้นว่ายังไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองอาจจะไม่ถึงเวลาครับต้องประมาณสักเจ็ดสิบนาทีถึงจะเปลี่ยนนะ
Mohamed Salah.
ถึงอยู่ฮะหน้ากรอบเขตโทษแล้วไหลหมุนซ้ายดีดเข้าไปเลยอะไรวะนะ มองไม่ทันครับ โอ้เบลลิงแฮมหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นอกกรอบเขตโทษอยู่ๆจิ้มให้ลูมินิเก้ดีดเข้าไปเลย โอ้โหปฏิกิริยาต่อลูกบอล โมโหเลยครับปีเตอร์เช็ควันนี้ไม่เซฟเลยครับ ดูครับ เบลลิงแฮม หลอก เวียร่าหมดจดนะดูฮะจะออกซ้ายออกขวาแล้วมา จ่ายแบบเลียดๆแบบง่ายๆแต่ว่าประสิทธิภาพนี่เกินตัวจริงๆครับ จิ้มไปข้างในแล้ว สัญชาตญาณดีดตามน้ำอาราโคก็ไม่ทันนะ สามศูนย์พูนสวัสดิ์ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้จะกลับมา ต้องต้องมีอะไรต้องเอาออกมาให้หมดแล้วครับตอนนี้คุณบอลโจวี่นะ
The attendance for this match was eighty thousand one hundred fifteen.
โดนนำไปสามลูก นะครับ จังหวะเคลียร์ต้องเอามาก่อนสักหนึ่งลูกเลยไม่ได้โดนทำลายไปแล้วครับ แล้วต้องไม่ คือจะบอกว่าต้องไม่เสียประตูเพิ่มมันก็ไม่เชิงเพราะว่าต้องเปิดเกมบุกนะครับไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรต้องอุดแล้วนะตรงนี้ ต้องเน้นเกมบุกแล้วครับ เอาละครับคุณบอลเล่มาอีกครั้งหนึ่งตวัดมาฮาแลนด์ลงมาแล้วนะครับฮาแลนด์ ฮาแลนด์บอลลั่นครับ บอลของคุณบอลโชวี่นะครับตวัดไปลูกนี้ครับเนมาฉลับซากาเลีย บอลไปที่มาเดนี่ออกไปที่เลเอาขึ้นสู้กับเบลลิงแฮม บอลเป็นของใครนะครับมาดินี่อีกทีนึงงัดไปสู้กันกลางอากาศคาร์ลอสมงเช็ดกลับมาบอลเป็นของคุณบอลโจวี่ครับ เบลลิงแฮมเข้าในดีกว่าครับผมซาร่า one two ไปแล้วครับคูลิตอ้าวอู้บอลมันเบาฮะมีซากาเลียลงมาช่วยดัก เคียวไปยาวๆเลยครับบอลเป็นของคุณบอลเล่แล้วฟิลิปลามเห็นช่องลูกนี้ว่าสายตาดีเหลือเกินปั่นก้อยออกขวาอังซ้ายไม่ได้ไม่ถึงแต่เมื่อกี้แทงทะลุช่องได้สวยงามมากนะครับแต่ว่ามันไม่หลุด ถ้าหลุดไปนี่สวยมากนะครับจังหวะแทงเกียร์ทิปเปียทิปเปียเติมมาแล้วจ่ายเลือดตามน้ำมาไม่ผ่านอีกนะติดเบาดีนี่ บอลเป็นของคุณบอลเล่ครับเบลลิงแฮมจ่ายเลียดไปครับลูมินิเก้เอ็มบัปเป้เลอาลูมินิเก้สายสุดเติมมาแล้วครับคาร์ลอสถึงซะด้วยสิครับมาแล้วจ้าเปิดคอสลูกนี้โคกเต็มเต็มหัวโอ้โห ได้เซฟมาแล้วครับปีเตอร์เช็คแต่ว่าบอลจะไม่ออกด้วยนะครับอะไรครับคุณบอลโจวี่จะสวนแล้วครับเอายังไงดีกุลิตเบลลิงแฮมไหลมาซาร่าซาร่าไม่บิสแล้วยังไงครับวินิซิสจูเนียร์ ใจกว้างมากไปหน่อยอ้าวยังได้ยังได้อยู่ยิงยัดอีกทีหนึ่งเข้าทางกุลิตอีกทีหนึ่งวินิซิสจูเนียร์ เอาจนได้นะครับ เหมือนแกปั้นวินี่เลยนะครับเนี่ย ซาร่ามีโอกาสยิงไม่บิสนะครับผมและบอลกระชอกเข้าทางปั้น สองสาม ครั้งนะครับผมเพนี้เนี่ย เอาละครับตีไข่แตกได้แล้วนะครับจากวินิซิสจูเนียร์นะครับ โอ้ฮาปีเตอร์เช็คนี่ใจชื้นเลยนะครับแหมลูกเซฟของปีเตอร์เช็คลูกเมื่อกี้นี้ทำให้กำลังใจของเพื่อนร่วมทีมนี่มีมากขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูตีตื้นมาได้ครับ แม้ว่าเวลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆแต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะ ดูอีกทีนึงครับคุกคิกคุกคิกไปมานะครับแต่เพื่อนก็ปั้นให้เหลือเกินนะสองสามจังหวะ ล้มตัวไม่ทันแม้ว่าจะแขนยาวเข่าดีแค่ไหนครับชไมเคิลเด่นยิงเน้นทิศทางแบบนี้ก็ไม่ไหวครับเอาละ เวลาที่เหลืออยู่ครับมีอะไรต้องใส่ไม้หมดครับอ่า อยากได้แชมป์สมัยที่สองนะครับฝั่งของคุณบอลโจวี่คุณบอลเล่ก็ต้องการแชมป์สมัยแรกเหมือนกันนะฮะ ระดับบารมีนะครับผมอ่ะ จะยังไงนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้สติสมาธิสัมปชัญญะทั้งสองท่านครับใครจะนิ่งกว่ากันรูปเกมจะเป็นใจให้ใครความนิ่งฝีมือประสบการณ์และทุกๆอย่างบนโลกใบนี้สรรพสิ่ง <laughs> นี่ผมก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> รอผู้แข่งขันนี่จัดจัดตัว <laughs> แผนอะไรครับเนี่ย <laughs> อ้าวเฮ้ยนี่มันทีเด็ดเหมือนรอบรองชนะเลิศนะครับเนี่ยมีการเอากองหน้าบางตัวไปเล่นเป็นปีกแบบออกแบบคล้ายๆโคตรเท่งนะครับผมเพื่อดึงกองหลังหรือเปล่าอันนี้อันนี้อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเออใช้ปรับแท็กติกแบบนี้ เป็นการดึงตัวรับออกไปเพื่อเปิดทางให้กับฮาแลนด์ที่ยืนค้ำอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับเราเห็นแผนแบบนี้ของคุณบอลเล่ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับจะปรับในช่วงท้ายเกมแบบนี้นะครับอาจจะปั่นกองหลังนะครับเพื่อให้กองหลังเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ไม่เป็นที่ต้องการนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะได้ผลอีกหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นแผนการเล่นหรือแท็กติกที่ต้องการรักษาสกอร์นะครับ <laughs> อาจจะต้องดูครับว่าเป็นยังไงสังเกตการเคลื่อนที่ด้วยกันนะครับตอนนี้บอลเป็นของคุณบอลโจวี่ครับยัดไปครับยังไงดีเอาโรนัลโดโรนัลโดลงมาโรนัลโดลงมาเสียบอลแล้วหัวขมำไปแล้วครับเพื่อนเล่นต่อไปเอายังไงดีงัดให้โดโดพักอกบอลไม่ลงพื้นเคลียร์ไปข้างหน้าข้างหน้ามีฮาเลนนี่แหละครับ <laughs> ฮาเลนมีตัวพักบอลอยู่ครับเอาแล้วครับถ้าบอลพักพื้นดินฮาเลนโดนดักซะก่อนลูดิเกอร์โอกาสของคุณบอลโจวี่มาแล้วครับเนมาเนมา big time จี้เข้าใส่ไม่พ้นลามาเทอุสครับแล้วจังหวะทำเกมบุกของคุณบอลเล่จะเป็นยังไงฮะแผนการเล่นแบบนี้นะครับฮาเลนโรดี้โรดี้ลงมาใหม่ครับเบลเบลดีให้ฮาเลนฮาเลนพักใช้ความหนาโอ้โหแต่ว่าไม่ผ่านอาราโคอาราโคนี่ให้แล้วไปนะครับต้องระวังหลุดด้วยเซนเตอร์หลุดไปไม่สนใจแล้วตอนนี้ต้องการแล้วต้องการสกอร์เพิ่มครับแต่ทีนี้บอลเป็นของคุณบอลเล่ครับเบลทดสามนาทีครับเบลเบลดึงดึงเบลกระชาก เอาเลยครับคุณบอลโจวี่ได้สวนแล้วครับโรนัลโดโอ้โหพลาดไปแล้วขอโทษทีน้องๆโอ้โหแล้วตอนนี้บอลของคุณบอลเล่มาจะเอาเพิ่มหรือเปล่าจะเอาประตูเพิ่มโดนดักก่อนนะบอลไม่ถึงฮาแลนด์แล้วจบไปเลยครับเก้าสิบนาทีนะครับคู่ชิงชนะเลิศ บี ซี แอล ซีซั่นสองร้อยสิบแปดนะครับผมฟรีสไตล์ไม่จำกัดเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับก็มีโอกาสยิงไปถึงเจ็ดครั้งได้มาสามประตูนะครับสำหรับคุณบอลเล่ครองบอลได้มากกว่าเหนือกว่าจังหวะดีกว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับส่วนคุณบอลโจวี่นะครับก็มีโอกาสยิงไปสองครั้งได้กลับคืนมาหนึ่งนะแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะตามไล่ตีเสมอเพื่อลุ้นจังหวะต่อๆไปไม่พอครับผมอ่ะก็บทสรุปของซีซั่นนี้นะครับก็กลายเป็นของบอลบอลเล่ครับผมได้แชมป์สมัยแรกใน บี ซี แอล นะครับส่วนคุณบอลโจวี่นะครับผมแกบอกว่าต้องการแชมป์หกสิบสมัยนะครับก็ไล่ๆกันต่อไปนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ